เปิดแฟ้มหลอนตัวย่อประหลาดขอชอพอคืออะไรทำไมน้องมิมิเห็นแล้วต้องร้องไห้เลิกเรียนวันหนึ่งน้องมิมิเดินถือแฟ้มอะไรก็ไม่รู้ออกมามาไม่ทันสนใจเอาแต่ป้อนปลาหมึกน้องมิมิหลังกินปลาหมึกเสร็จน้องมิมิก็วิ่งเล่นกับเพตราแต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อน้องมิมิหายไป
เลิก มา หลัง เพตรา
บอกว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆน้องมิมิก็วิ่งแอบเข้าไปตรงต้นไม้ลึกทั้งเพตราทั้งชาลอตไปตามกลับมาก็ไม่เจอมิมิสุดท้ายคนที่เจอก็เป็นป๊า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 บอกว่าเห็นน้องกำลังจะเอาแฟ้มนี้ไปทิ้งถามมิมิว่าเกิดอะไรขึ้นมิมิบอกว่าแฟ้มนี้มีสิ่งที่ทำให้มิมิกลัวและทุกคนก็กลัวมิมิเหมือนกันไม่มีใครอยากอยู่กับมิมิแม้แต่ป๊าป๊าเองได้ความเป็นพ่อป๊าป๊าก็ต้องฮึบใจรีบพาลูกกลับบ้านมาถึงบ้านมามากำลังจะเปิดว่าแฟ้มมีอะไรข้างในน้องมิมิก็ร้องไห้มาม่าเล็งไปที่จิกกี้ก่อนเลยแต่จิกกี้ก็บอกว่าไม่รู้ส่วนจิกโกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันมาต้องหาคำตอบให้ได้พอหยิบแฟ้มขึ้นมาจะเปิดดูมิมิร้องไห้อีกแล้วไม่ว่ายังไงก็ต้องรู้ความจริงพอหยิบแฟ้มขึ้นมาสิ่งแรกที่เจอก็คือตัวขอไข่ตามมาด้วยชอช้างและพอพานขอชอพอมันคืออะไรใครเดาออกถามป๊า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 ก็บอกไม่รู้มีใครพอจะเดากันได้ไหมและพอหมาม่าเดาไปเรื่อยๆชอพอก็ของใช้พ่อใช่ไหมป๊าป๊าเฮ้ยป๊าป๊าทำท่าลุกลี้ลุกลนต้องมีอะไรแน่ๆป๊าป๊าบอกมาเดี๋ยวนี้ที่ป๊านอนหลับอยู่ที่เก้าอี้นวดมาก็รีบไปค้นตัวว่าของใช้พ่อที่น้องมิมิกลัวคืออะไรกันแน่นี่ไงหมาม่าเจอแล้วใบอะไรอะนี่มันอะไรกันป๊าป๊าทำไมรูปนี้มันน่ากลัวจังและสุดท้ายป๊าป๊าก็เดินมาสารภาพว่านี่คือการ์ดที่ป๊าป๊าตั้งใจวาดให้ในวันเรียนจบของน้องมิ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 เห็นแล้วกลัวร้องไห้จากเลย
สุด ถาม ไม่ แต่ กลับ ไม่ ส่วน มา ไม่ ขอ มี ขอ มัน ระหว่าง นี่ นี่ และ นี่ แต่